สวัสดีครับผมเจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็คืนนี้จะเป็นหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆเนาะสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับถ้าเกิดในวันนี้แนวทางนั้นไอ้หุ้นปิดเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับอย่างเมื่อเช้านี้ก็หุ้นนิเคเนาะปิดนะครับผมสลับข้อมูลใน การปิดการเปิดหุ้นเนี่ยผมยังไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับพี่เนาะผมไม่ได้ไปเจาะตรงนั้นในการให้แนวทางผมไปเอาคิดคำนวณการคิดคำนวณในผลล่าสุดนะครับสำหรับหุ้นนะครับก็ต้องขออภัยสลับข้อมูลถ้าเกิดแนวทางหุ้นปิดต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อคืนนะครับลาวกาชาดนะครับให้4กับ3ผลที่ออก394กับ03เนาะก็มาทั้ง2ตัวเด่นเลยแต่ว่าเจาะไม่มาใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่94ใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่03นะครับผม ก็เฉียดอย่างละแต้มนะครับดาวโจนส์ VIP ให้9กับ5ผลที่ออก13582ใครรูดที่5เข้าไปที่35นะครับผมมาสายรูด ดาวโจนส์สตาร์ให้5กับ9ผลที่ออก56078อันนี้หลุดไปนะครับ กลับหัวพี่ดูดิ590 560นะครับ เนาะเกือบ3ตัวตรงนะครับถ้าในกลับหัวเนี่ยถือว่าได้เฮ ส่วนแนวทางลาวกาชาดนะครับในคืนวันจันทร์ที่21นะครับกรกฎาคม 2568นะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านเนาะในค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตาม กาชาดนะครับพี่ๆให้ไปที่เลข9กับเลข3เนาะยังชอบ9อยู่นะครับ รูดที่9นะครับผม90 92 96 32 34 36 3ตัวนะครับ390 34นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข0กับเลข4รูดที่4 0นะครับพี่ๆเนาะ02 05 08 42 45 48 3ตัว402นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์ผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 4 รูดไปที่เลข 4 นะครับ 41 48 49 21 28 29 นะครับ 3 ตัว 2 4 1 นะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับในรอบดึกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ